ก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็อยู่บนชั้นที่ 4 บนชั้นที่ 4 ของมหาเจดีย์ชัยมงคล ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะ แล้วก็อยู่ระเบียง อยู่ในระเบียงรอบองค์พระเจดีย์นะ เราเดินมาชมวิวความสวยงามขององค์พระเจดีย์ไปรอบๆด้วย นี่เรามาชมสวยงาม องค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในการดำเนินการสร้างไฟ บรรพชิตโดยหลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดประชาคมวนาราม อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ท่านเป็นประธานในการดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้เรามองลงไปข้างล่าง สวยความสวยงามวิวทิวทัศน์ข้างล่างก็สวยงาม ก็ขอเชิญท่านใดมีโอกาสเข้ามากราบนมัสการองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็จะได้ชมอะไรหลายหลายอย่างในองค์พระเจดีย์ เรียกว่าเป็นสีสันสีสง่าของ เรียกว่าของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่ง คือพระมหาเจดีย์ใหญ่ชัยมงคล หรือวัดผาน้ำย้อย ก็ว่าได้วัดผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด สวยงามจริงๆ มองลงข้างล่างก็สวยงาม มององค์พระเจดีย์อยู่ข้างบน เราก็จะได้ขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง ได้ขึ้นไปข้างบน ชมพระมหาเจดีย์ ตอนนี้สีองค์พระเจดีย์ก็รู้สึกว่าจะหลุดลอกแล้วเนาะจะคงจะมีการบูรณะอีกไม่นาน มีการหลุดลอก มีการหลุดลุ่ยไปเยอะเลยสีองค์พระเจดีย์ โอ้วิหารคดอยู่ข้างล่างนะวิหารคดอยู่ข้างล่าง ไปรอบๆสวยงาม วิหารคดวิหารคดวิหารคดเรามองลงไปข้างล่างจะเห็นวิหารคดสวยงาม วิหารคดอยู่รอบๆองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคลคลิปนี้เราก็มาจบเอาไปเพียงแค่นี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ชั้นที่ 4เนาะชั้นที่ 4 ของมหาเจดีย์ชัยมงคลแห่งนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนที่เข้ามารับชม